嘘なってた胸の音揺さぶっても聞こえないこぼれ落ちた
ตัดภาพมาที่ไอเวนนี่ เข้ามาจะพังประตูทำเชี่ยอะไรวะ เดี๋ยวปัดตบคว่ำรู้ปะ พี่ใครไอ้น้อง พี่คือพระเจ้าและก็เป็นพ่อเองด้วย จากนั้นวูฟู่ก็ได้ซัดไปหมัดขวาไปหนึ่งหมัด พ่อตูไม่เร็วขนาดนี้หรอก เล่นเก็บคนเดียวหมดเลยแฮะ นี่มันพลังอะไรกัน นี่ฉันต้องการคนช่วยดูแลเจ้านี่ ชูหลิงหลิง จากนั้นชูหลิงหลิงก็ได้อุ้มหมาของวูฟู่ไว้ ทำไมต้องเป็นเราด้วย เฮ้ย ไอ้บัดซบ วูฟู่ แกคิดจะหนีไปไหน จู เฉาชุนบอก ฝากไว้ก่อนเถอะ เฉาชุนได้พูดว่า แกโดนรายงานแน่ทะเลาะในโรงเรียนเฉียวนาเฟยไม่ได้ยินที่เขาพูดหรือไง อัดมันเลย จากนั้นวูฟู่ก็ได้สวนกลับเก้าอี้ก็ได้กระเด็นไปโดนกำแพงเข้าจนแตก มีอะไรข้องใจอีกไหม น้อยฝากไว้ก่อนเถอะแก วูฟู่ นายคิดจะทำอะไรกันแน่ อย่าได้ใจไปหน่อยเลย ด้วยระดับพลังแค่นี้เทียบกับทางตระกูลของฉันไม่ได้หรอก พูดมากจังวะ ออกไปไกลๆเลย ถ้าไม่อยากโดนเข้าจริงๆนะ ไม่เป็นไรนะ เทียนวู่ เจ้าเทียนยี่ มันเก่งกว่านายมากนะ คนละระดับเลย จะไหวแน่หรอ ใครสนกัน ฉันไม่แคร์อะไรอยู่แล้ว ไหวปะเนี่ย ก็ตัดภาพมายังโรงพยาบาลแห่งหนึ่ง ท่านพ่อ ช่วยผมฆ่ามันหน่อย พี่แกรู้เรื่องทั้งหมดแล้ว อีกเดี๋ยวคงมา การกระทำของแกมันเสี่ยงทำให้ตระกูลของเราเสียหายมาก ก่อนหน้านั้นฉันจะไปเจอมันก่อนแล้วกัน นายน้อยครับ ไปฆ่ามันกันเถอะ จะเลียให้ล้มเลย จากนั้นฮ่องฮ่องตัดภาพมาที่ห้องของใครไม่รู้วู่ฟู่ ฉันมีข่าวร้ายมาบอก ว่ามาข่าวอะไร ไอ้หัวเขียวมันเอาครูมาพบกับนาย อีกเดี๋ยวคงถึงแล้วนายรีบหนีเถอะ ไม่ให้หนีไปไหนทั้งนั้นแหละ ฮ่องฮ่อง จากนั้นตัดภาพมาที่ครูทะเลาะวิวาทในโรงเรียนแถมยังเอาหมามาเลี้ยงในห้องพักอีก แบบนี้ผิดคูณสองแน่ อาจารย์ครับ เขาไม่ได้ผิดนะ พวกของเทียนวู่ต่างหากที่ผิด ใครให้แกพูด จากนั้นวู่ฟู่ก็ได้บอกว่าไม่อยากให้เสียเวลาหรอก ใครๆก็รู้กันดีว่าแกมันมีแต่อำนาจเงินนี่ แล้วก็ยา จากนั้นวู่ฟู่ก็ได้ต่อยไปแต่ไม่โดนหรอกออกไปซะ จากนั้นก็เห็นมีหัวหนึ่งล้านขึ้นมา วู่ฟู่แกอย่ามาทำอวดเบ่งนะ เตะแม่งดีไหมวะ จากนั้นพระเอกของเราก็จับคอเสื้อเฉาฉุน ครูก็ได้บอกว่าวู่ฟู่ฉันจะเรียนเรื่องนี้ให้ท่านผู้อำนวยการฟัง แกโดนไล่ออกแน่ อย่าทิ้งผมสิ แฮกแฮก อาจารย์ของโรงเรียนที่มากับเฉาฉุนก็ได้วิ่งหนีไป
せーの。でもそんなんじゃダメ、もうそんなんじゃほら、心は進化するよ、もっともっと。